ไม่น่าเชื่อเลยครับ ตอนนี้มีฟาร์มมากกว่า ห้าหมื่น ฟาร์มทั่วไทย หันมาใช้ผลิตภัณฑ์ Gold King USA นะครับ เพิ่มอัตราการเจริญเติบโตของสัตว์ และลดต้นทุนการเลี้ยงอย่างเห็นผล ผลที่ได้จากการใช้งานจริงในฟาร์ม ต้องบอกผู้ชมแบบนี้ว่า สุกรน้ำหนักขึ้นเร็ว น้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล ภายใน สาม เดือน วัวไก่เป็ดแข็งแรงขึ้น ช่วยนะครับลดต้นทุนภูมิต้านทานดีขึ้น ลดต้นทุนอาหารได้ถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านมาตรฐาน จี เอ็ม พี ปลอดภัยต่อสัตว์เลี้ยงแน่นอน เปิดใจลองใช้นะครับ แล้วจะเข้าใจว่าทำไมฟาร์มโดยจำนวนมากถึงเลือกใช้ Gold King USA เพื่อให้ฟาร์มเติบโตได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนครับ ต่อให้พิธีกรพูดดีแค่ไหนครับ ก็สู้คำพูดจริงจากคนเลี้ยงจริงไม่ได้เลยนะครับ อันนี้สำคัญเนาะ เพราะฉะนั้นครับวันนี้ปอจะพาพี่น้องครับไปฟังจากคนเลี้ยงตัวจริง เสียงจริงเลยนะครับ และวันนี้ขอต้อนรับครับพี่พิชิตครับชาวจังหวัดอุดรธานี ผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ Gold King USA ครับ ขออนุญาตเรียนเชิญเลยครับ มาเข้ามาเลยเลยครับ สวัสดีครับพี่พิชิตครับ
สวัสดีครับคุณปอครับ
พิชิตเป็นใครมาจากไหน แนะนำตัวกับท่านผู้ชมหน่อยครับ
สวัสดีครับผู้ชมดูไลฟ์สดอยู่ทางบ้านตอนนี้นะครับผมผมคุณพิชิตนะครับผมปัจจุบันอายุห้าสิบสองปีเป็นชาวจังหวัดอุดรธานีนะครับผม
ครับ
ที่บ้านของผมเนี่ย ทำฟาร์มเลี้ยงหมูมามากกว่าสิบปีแล้วนะครับผม
อืม
แล้วในฟาร์มหมูของผมเนี่ยมีหมูขุนอยู่ประมาณร้อยกว่าตัวครับ
โอ้โห
ถือว่าเยอะอยู่นะครับ
ใช่ครับ คุณพิชิตครับ ในฐานะที่เลี้ยงหมูมากว่า สิบ ปีนะ ปัญหาที่พี่คิดว่าพี่น้องเกษตรกรหรือคนส่วนใหญ่กำลังเจอกันอยู่ตอนนี้มีเรื่องอะไรที่หนักอกหนักใจที่สุดบ้างครับ
ครับก็เลี้ยงหมูนานๆนี่แหละครับ ถึงจะรู้ว่ามันมีทั้งความเหนื่อยนะครับทั้งความกังวลหลายๆอย่างครับผมเองเนี่ยกับเหมือนกับเกษตรกรทั่วไปนะครับที่ว่าทำฟาร์มเลี้ยงหมูนี่ลงทุนซื้อหัวอาหารแพงๆนะครับแล้วก็ เรียกอะไรอ่ะ ผลกำไรก็ไม่ชัดเจนหรือว่าทำโรงเรือนดีๆเนี่ยก็ มันไม่ได้ผลตามที่เราต้องการครับปัญหาหลักนะครับก็มีอยู่สามอย่างครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารดูดซึมนะครับอาหารสำเร็จรูปเดี๋ยวนี้ราคาแพงมากครับหมูกินไปตั้งสิบส่วนแล้วเนี่ยแต่ความดูดซึมของมันได้แค่ สามถึงสี่ ส่วนเองนะครับ เลี้ยงเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่โตครับไม่ถึงกับน้ำหนักที่เราต้องการจะขายเมื่อก่อนเนี่ยทั้งปีเนี่ยผมหมุนได้แค่สองรุ่นเองนะครับ ปีไหนเนี่ยมีโรคระบาดมาเนี่ยบางทียังได้แค่รุ่นเดียวด้วยซ้ำไปครับ ปัญหาหลักที่สองนะครับคือเชื้อโรคระบาดนะครับนะฮะอุตสาหกรรมนะมันเยอะมากนะครับ อย่างอีโคไลซัลโมเนลล่านี่นะครับ ผมต้องใช้ยาปฏิชีวนะบ่อยมากครับ แต่ใช้มากก็ยิ่งทำให้เราแบบ หมูท้องเสียดูดซึมอาหารไม่ดี กลายเป็นวงจรที่ว่ายิ่งแก้ยิ่งแย่ยิ่งรุงรังครับ เฮ้ยผมนี่เหนื่อยใจจริงๆครับ แล้วปัญหาที่สามนี่นะครับเรื่องสภาพอากาศและสิ่งแวดล้อมนี่นะครับแปรปรวนมากครับอากาศไม่ดีหมูก็ลดการกินก็ลด อุณหภูมิก็คุ้มกันก็โตช้าความกลัวความที่อะไรนะ ดูที่สุดคือหน้าร้อนนะครับหมูจะไม่ยอมกินอาหารเลยครับส่วนหน้าฝนเนี่ยความชื้นสูงเป็นโรคลำไส้นะท้องเสียบ่อยง่ายนะครับบางปีนี่ตายเป็นเป็นสิบสิบตัวเลยครับ เสียหายหนักมากคือช่วงหน้านี่แหละครับคือสภาพสิ่งแวดล้อมไม่ดี
ฟังที่พี่พิชิตเล่าเมื่อกี้นะครับเพราะว่ามันตรงกับปัญหาที่ชาวสวนชาวฟาร์มทุกบ้านกำลังเจอกันอยู่เลยนะครับจุดเปลี่ยนที่มันเปลี่ยนแปลงอ่ะมันคืออะไรครับพี่พิชิตครับ
ครับ
อืมพี่แก้ปัญหาเหล่านี้ยังไงบ้างพี่
ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเป็นต้นมาเลยนะครับผมผมเริ่มใช้ Gold King USA เนี่ยการเลี้ยงสัตว์ของผมนี่ก็เรียกได้เลยว่าความเปลี่ยนแปลงนี่ไปมากจริงๆครับ
ครับ
ต้องยอมรับเลยนะครับว่าตัวเร่งช่วยโตโตตัวเนี้ยปลอดภัยนะครับและให้ผลดีมากจริงๆครับนะการให้อาหารสัตว์วันไหนเนี่ยน้ำหนักของเราก็โตขึ้นวันนั้นเลยครับหรือว่าน้ำหนักของเราเนี่ยดีขึ้นวันนั้นเลย
หลังจากใช้ Gold King USA มาสักระยะคุณพิชิตเห็นว่าสัตว์เลี้ยงของคุณมีการเปลี่ยนแปลงชัดเจนเมื่อไหร่บ้างครับผม
ครับ ก็ใช้ประมาณสัก เจ็ดถึงสิบ วันนี้ก็เห็นผลหรือว่าความแตกต่างชัดเจนมากนะครับหมูกินเก่งขึ้นนะครับนอนหลับลึกผิวเงาไหลนูนชัดน้ำหนักขึ้นเร็วโตเร็วอ้วนไม่ปลอมไม่บวมลมนะครับไม่ต้องถึงห้าเดือนนะครับตอนนี้สามเดือนของผมนี่ก็สามารถขายได้แล้วนะครับผมเห็นโกคิงเมื่อไหร่นะครับผมมองเห็นกำไรทันทีเลยครับ
ครับ เมื่อเปรียบเทียบกับก่อนอ่าไปอีกทีครับ เมื่อเปรียบเทียบ กับก่อนใช้อ่าโอเคเมื่อเปรียบเทียบโอเค
Phân đoạn mười bốn, action.
พี่วิชิตครับถามมาดีครับเมื่อเปรียบเทียบก่อนและหลังใช้ Gold King USA อะความเร็วในการเจริญเติบโตของหมูเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างครับ
ครับผม หนึ่งรอบของโกคิงนี่นะครับผมเท่ากับสามรอบของผมในเมื่อก่อนเลยครับผมก่อนหน้านี้ผมเลี้ยงหมูมาต้องการใช้เวลา
แบบเดิม อืม
ห้าถึงหก เดือนเนี่ย
อืมครับ
ก่อนจะขายออกไปนะครับแต่ตอนนี้นะครับหมูในคอกของผมเนี่ยขายได้เร็วขึ้นนะครับ
อืมอืม
เร็วกว่าเดิมถึงสามสิบวันเลยครับแต่ละตัวเนี่ยน้ำหนักครบนะครับรูปร่างเต็มนะครับ ไม่ขาดตกบกพร่องอะไรเลยครับ ยู เอส เอ นะครับหรือว่า Gold King USA ตัวนี้นะครับขายได้นะฮะประหยัดเวลานะครับดูแลและลดค่าใช้จ่าย ค่ายาของผมเนี่ยลดลงอย่างชัดเจนนะครับแล้วที่สำคัญเลยนะครับผมค่าน้ำค่าน้ำหนักเร็วขึ้นนะฮะออกคอกได้เร็วกำไรก็เห็นผลเป็นสองเท่าตัวเลยนะครับครับก่อนหน้านี้นะครับผมคิดว่าหมูในคอกของผมนี่โตช้านะครับเพราะว่าพันธุ์ไม่ดีหรือว่าเพราะสภาพอากาศสิ่งแวดล้อมนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยครับ สาเหตุที่มันอยู่ที่การดูดซึมอาหารไม่ดีนั่นแหละครับ อาหารที่เราให้ไปเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่ค่อยดูดซึมนะครับไม่ค่อยโตไม่ค่อยมีน้ำหนักผมได้ข้อสรุป มาหนึ่งอย่างเลยนะครับว่าเลือกตัวช่วยที่ดีตั้งแต่ต้นทางนะครับผมทำให้เราเนี่ยเท่ากับชนะตั้งแต่เริ่มต้นครับ โกคิงนะครับผมยูเอของเขาเนี่ยปลอดภัยนะครับ ทั้งใช้ง่ายนะครับและทั้งใช้ได้ผลจริงครับ
ใช่เลยพี่สูตรทองของคนเลี้ยงสัตว์จริงๆคือกินได้ดีย่อยดีดูดซึมดีเพิ่มน้ำหนักดีชาวฟาร์มรู้กันอยู่แล้วว่าสัตว์กินเยอะแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์ถ้าร่างกายมันดูดซึมได้ไม่ดีก็เปลืองเปล่าๆนะครับโดยเฉพาะอาหารนั้นเปลืองต้นทุนหัวใจของการเลี้ยงให้ได้กำไร ไม่ใช่อยู่ที่ให้กินมากแค่นั้น มันอยู่ที่ว่าดูดซึมได้แค่ไหนนี่แหละ เป็นปัจจัยที่สำคัญ ซึ่งตัวนี้คือจุดที่ Gold King USA นะครับแลกต่างเรียกว่าแตกต่างอย่างชัดเจน พอใช้ Gold King USA แล้วนะ สัตว์กินน้อยลงแต่ตัวใหญ่เร็วกว่าเดิม ค่าอาหารก็ลดลงแบบเห็นผลแบบชัดเจนมากยิ่งขึ้น เนื้อแน่น หนังสวย ขนเงา โดยเสมอกันทั้งฝูง อันนี้น่าสนใจนะครับ นักวิจัยจากอเมริกาเขาพัฒนาสูตรที่รวมเอนไซม์ช่วยย่อยจากธรรมชาติ แร่ธาตุ แล้วก็รวมไปถึงครับอินทรีย์คุณภาพสูง พูดแบบประมาณก็คือสามารถที่เข้าไปทำเข้าเข้าไปทำนะครับในส่วนของดูดซึมได้แทบทุกอย่าง ช่วยให้สัตว์กินดีขึ้น ลำไส้แข็งแรง เพิ่มเนื้อ แล้วก็มัดกล้ามต่างๆ ให้กับสัตว์ ไม่บวมน้ำ ไม่อ้วนลม โตจริง น้ำหนักจริง ที่สำคัญแข็งแรงจริงครับพี่เชษเดี๋ยวไปช่วยกันอ่านคอมเมนต์หน่อยนะ
ครับ
มีคุณลุงท่านหนึ่งครับคอมเมนต์ถามว่าอันนี้ใช้ยังไงใช้ง่ายไหมพี่พิชิตพี่พิชิตใช้ตัวจริงอ่ะพี่พิชิตบอกหน่อยว่าที่ใช้อยู่อ่ะมันง่ายจริงไหมเล่าให้คุณลุงที่ถามมาหน่อยครับพี่พิชิตครับผม
ครับ ครับผมพอดีเลยครับผมเนี่ยตัวนี้ใช้ง่ายมากครับเล่าไปเนี่ยพี่น้องอ่ะไม่ค่อยจะเชื่อหรอกครับ
อืม
ว่าการใช้โกคิงของตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับ
ใช้ง่ายมากครับพี่น้องเอ้ยนะครับ
โอ้โห
พี่น้องเนี่ยไม่ต้องแบ่งซองเลยครับนี่ซองเล็กๆของเขาเนี่ยนะครับเขาแบ่งมาให้เราเรียบร้อยนะครับหนึ่งซองใหญ่ตัวนี้นะครับผมมีสิบซองเล็กนะครับผมเก็บง่ายครับใช้สะดวกสุดๆเลยครับเวลาให้กินเนี่ยผมก็แค่ให้แค่คลุกเล็กๆน้อยๆกับหัวอาหารของสัตว์เนี่ยนะครับหรือว่าจะผสมน้ำก็ได้นะครับแค่นี้เองครับเร็วดีนะครับใช้ง่ายไม่ยุ่งยากเลยนะครับที่สำคัญเลยนะครับผมความประหยัดนะพี่น้องนะครับหนึ่งกิโลแบบนี้นะครับผมผมคลุกเขาได้ถึงแปดร้อยกิโลกรัมนะครับหนึ่งตันเนี่ยของหัวอาหารสัตว์นะครับของหัวอาหารสัตว์เนี่ยแต่ผมก่อนผมใช้พวกอื่นซองละหนึ่งนะครับคลุกถึงสองร้อยถึงสามร้อยกิโลกรัมเลยนะครับ
โอ้ โห
แป๊บเดียวนะครับหมดแถมผลไม่ค่อยดีเห็นไม่ค่อยชัดครับพี่น้องลองคิดดูนะครับ Gold King USA เนี่ยหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยครับใช้ได้ถึงหนึ่งตันอาหารนะครับ มันประหยัดมากขนาดไหนครับใช้โกคิงหนึ่งซองเนี่ยประหยัดมากกว่าซื้ออาหารอีกหลายกระสอบรวมกันเลยนะครับ ประหยัดไปได้ถึง สามถึงสี่ เท่าเลยนะครับคุณคุณปอครับ
อืม ครับผม
แต่ผลที่ได้เห็นชัดๆเนี่ยภายในเจ็ดวันนี้เลยนะครับใช่ไหมครับคุณปอ
จริงเลยครับนี่แหละหลักการของคนเลี้ยงสัตว์ยุคใหม่นะทุกบาทที่จ่ายค่ารำทุกบาทที่จ่ายค่าอาหารต้องได้กำไรคืนทั้งหมดแค่ใช้โกคิงซองเล็กนะซองเดียวก็ทำให้สัตว์กินเก่งขึ้นโตไวขึ้นหนังสวยขนเงาเนื้อแน่นเป็นก้อนเรียกว่าลงทุนแค่นิดเดียวนะแต่ได้กำไรกลับมาเพียบพี่น้องครับแค่ให้สัตว์กิน Gold King USA ตั้งแต่ยังเล็กครับโดยโดยเขานะจะพุ่งขึ้นเกือบเท่าตัวปีหนึ่งเลี้ยงเพิ่มได้อีกหนึ่งรอบเลย
ถูกต้องครับ
ในขณะที่นะครับค่ารำค่าอาหารลดลงเกือบครึ่งอันนี้สำคัญมากอัตราการดูดซึมถึง เก้าสิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สัตว์กินก็ไม่มากแต่โตไวแข็งแรง หนังขนสวย เนื้อแน่นเห็นชัดๆเลยครับ
ถูกต้องครับคุณปอครับถูกต้องครับ
อืม อืม
สิ่งที่ผมสบายใจที่สุดเลยนะครับก็คือนี่แหละครับเขามีการรองรับชัดเจนครับไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนนะครับ
ครับ
ไม่สารต้องห้ามนะครับไม่กักน้ำไม่สะสมไขมันนะครับหรือว่าพอผสมได้รับสินค้าเนี่ย ก็มีเจ้าหน้าที่ของโกคิงเขาโทรมาสอบถามดูแล
ครับ
ทุกวันเลยนะครับแบบละเอียดนะมีข้อความรับผิดชอบมากครับการใช้ไปนานๆเนี่ยถึงรู้เลยว่า Gold King USA ของเขาเนี่ยไม่ใช่แค่ผลจริงนะครับ แต่แบรนด์ของเขานี่ยืนยันนะค่อนข้างเลี้ยงสัตว์ได้ตลอดนะครับผมเขาโทรมาสอบถามอาการบ้างนะโทรมาสอบถามวิธีการผสมอาหารบ้างแนะนำนะครับหรือว่าแชร์ประสบการณ์นะครับให้กับผู้ที่เลี้ยงเกษตรกรนะฮะเลี้ยงหมูเลี้ยงฟาร์มเลี้ยงไก่นี่นะครับให้หมูเป็นแข็งแรงนะครับประหยัดค่าอาหารพี่น้องคนไทยหรือว่าคนไหนนะครับที่ยังลังเลนะครับลองสักครั้งนะครับก็จะได้ครับพอได้ดีแล้วเนี่ยจะใช้จะเชื่อนะครับพอเชื่อแล้วเนี่ยก็จะผูกพันกับสินค้าของเขานี่ยาวนานนะครับนี่แหละครับที่ผมชอบครับ Gold King USA
สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับหมูไก่ในคอกคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด
ถูกต้องครับ
แรงกายแรงใจความหวังทั้งหมดก็ฝากไว้ในคอกทั้งสิ้น เข้าใจดีนะครับว่าเงินของพี่น้องทุกบาททุกสตางค์คือหยาดเหงื่อน้ำตาและหลายคืนที่ต้องนอนเฝ้าฝูงสัตว์แบบไม่ได้ใช้เงินมาง่ายๆเลยนะครับคนเลี้ยงสัตว์ก็ลำบากอยู่แล้วเพราะแบบนี้แหละครับพอรู้ว่ามีของดีจริงผมก็อยากจะบอกต่อทันที
ครับ ครับ
เงินต้องคู่กับคุณภาพและต้องเห็นผลจริงลูกค้าใช้แล้วต้องได้ผลจริงถึงจะกล้าแนะนำและบอกต่อไม่ใช่เห็นเงินโฆษณาแล้วตายใจแบบนั้นปอไม่ทำเด็ดขาดเพราะฉะนั้นพี่น้องสบายใจได้เลยนะครับปอตรวจสอบคุณภาพสินค้าอย่างละเอียดแล้ว ค่อยมาแนะนำและแบ่งปันเรื่องราวดีสำหรับ Gold King USA ครับเป็นตัวเร่งแบบพรีเมียมที่ทำมาตรฐานไว้ถึงสามมาตรฐานสากลครับ หนึ่ง ไม่มีสารต้องห้ามปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้กับสัตว์ก็ปลอดภัยผู้บริโภคก็สบายใจ สอง ไม่เปลืองอาหารไม่ตกตะกอนละลาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสัตว์กินเท่าไหร่ดูดซึมได้เต็มที่เท่านั้นเงินค่ารำค่าอาหารของพี่น้องไม่เสียทิ้งแม้แต่นิดเดียว สาม ไม่กักน้ำไม่อ้วนปลอมอันนี้คือน้ำหนักจริงเพิ่มเนื้อแดงเพิ่มกล้ามเนื้อไม่ใช่อ้วนลมหรืออ้วนจากน้ำชำแหละออกมาแล้วไม่หายไปเป็นกิโลกิโล
ถูกต้องครับ
ปอขอยืนยันกับพี่น้องเลยว่าไม่ว่าจะหมูไก่วัวควายใช้แล้วปลอดภัยแน่นอนครับขอบคุณพี่พิชิตมากๆเลยนะครับที่อุตส่าห์มาให้คำแนะนำและก็แชร์ประสบการณ์จริงที่พี่พิชิตนะได้แบ่งปันให้กับพวกเราทุกคนนะสิ่งที่พิชิตพูดผมเชื่อว่าล้วนเป็นประโยชน์อย่างมากต่อพี่น้องเกษตรกรทุกคนที่ดูไลฟ์ในครั้งนี้ครับปอเชื่อว่าคำพูดของพี่พิชิตครับจะช่วยให้พี่น้องเกษตรกรครับได้ทบทวนประสิทธิภาพการเลี้ยงสัตว์ของตัวเองและช่วยให้มองเห็นนะแนวทางในการพัฒนาสัตว์เลี้ยงให้ดีขึ้นอย่างแน่นอนในอนาคตครับ
ครับผมต้องขอขอบคุณคุณปอเช่นกันนะครับ
โอ้ย ยินดีเลยครับ
แล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ดูไลฟ์สดอยู่ทางบ้านทุกๆท่านตอนนี้นะครับผม และที่รับชมและรับฟังด้วยนะครับนะฮะ ผมขอให้พี่น้องทุกคนเนี่ย เลี้ยงสัตว์ได้ผลดีนะครับมีกำไรและประสบความสำเร็จนะครับ ถ้าพี่น้อง ลองใช้ตัวนี้นะครับ Gold King USA ตัวนี้นะครับผมมั่นใจเลยนะครับว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ และอีกครั้งนะครับต้องขอขอบคุณ คุณพี่ปอนะครับ
นะต้องขอบคุณพี่พิชิตเช่นเดียวกัน
ครับผมเช่นเดียวกันครับ
นะครับขอให้กิจการการเลี้ยงสัตว์ของพี่พิชิตนะเติบโตยิ่งขึ้นและขอให้ได้ผลผลิตดีๆมีกำไรทุกล็อตตลอดไปนะขอบคุณพี่พิชิตมากๆแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ
ขอบคุณครับยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
ขอบพระคุณครับพี่พิชิตครับอ่าแล้วเจอกันนะครับเฉพาะในไลฟ์วันนี้เท่านั้นนะครับพี่น้องวันนี้ปอมีโปรโมชั่นใหญ่สุดๆลดสูงสุดถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยครับโปรนี้ให้แค่ เก้าสิบเก้า ท่านแรกเท่านั้นโดยใครอยากรับสิทธิ์ครับรีบคอมเมนต์เบอร์โทรไว้ด้านล่างเลยนะครับหรือโทรเข้ามาที่เบอร์ฮอตไลน์ที่ปักอยู่บนหน้าจอในขณะนี้โปรพิเศษวันนี้มีอะไรบ้างครับซื้อสองถุงแบบนี้นะแถมฟรีหนึ่งถุงซื้อสามถุงแถมฟรีสองถุงซื้อหกถุงแถมฟรีสี่ถุงและยังส่งฟรีทั่วประเทศให้ทุกคนด้วยนะครับแต่จำไว้นะครับแค่เก้าสิบเก้าท่านแรกเท่านั้นครับพี่น้องครับรีบๆครับทิ้งเบอร์ไว้เลยนะเดี๋ยวพนักงานและคอลเซ็นเตอร์ของเราติดต่อกลับไปปิดยอดให้นะครับโปรวันนี้รอบสุดท้ายแล้วอย่าพลาดเด็ดขาดกับ